แก้ปัญหาให้เราได้ตรงจุดมากครับเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ ก่อนปลูกนะครับไม่มั่นใจในตัวเองมากๆครับเอาผมมาปิดตลอดเวลาจะไปไหนมาไหนอะครับเวลาเจอลมแรงๆต้องแบบคอยดูตลอดคอยส่องกระจกตลอดครับว่าหัวล้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับจะใส่หมวกตลอดครับเพราะไม่มั่นใจในตัวเองเลยครับ ประมาณหนึ่งเดือนแรกครับเราก็จะเห็นผมที่เราปลูกไปครับเริ่มยาวออกมาแล้วก็แบบมาเต็มเลยครับแล้วพอสักประมาณหกเดือนไปครับผมเราก็จะยาวเท่ากันเป็นธรรมชาติครับ
จะค่อยๆแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ
ตอนนี้นะครับรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับส่องกระจกทีไรก็แบบเห็นผมเต็มหน้าดูเด็กมากครับแล้วมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ มีครับไปหาหมอมาหมอก็ถามว่าเทคฮอร์โมนขนาดนี้ทำไมผมไม่ร่วงเลยหัวไม่ล้านเลยเขาก็ชมว่าผมเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ ใครที่มีปัญหาผมร่วงนะครับหรือผมบางหรือหัวล้านนะครับถ้ามาหาคุณหมอนะครับคุณหมอจะแก้ปัญหาให้เราได้ตรงจุดมากครับอยากแนะนำทุกคนมากครับว่าให้มาปรึกษาหมอแก้วครับที่ Dr. Tarinee Hair Clinic นะครับ